มาครับ ไปลุยกันเลย
ไปลุยกันเลย
เก็บเลือดด้วยนะ
เก็บเลือดด้วย
เฮ้ยมีด้วย
ไม่เห็น พี่ไม่เห็น
ก็มีอยู่แล้ว
เอ้า
Reloading.
ใครลงให้กูเนี่ย
เฮ้ย
มันติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย ไอ้ skin mod ที่ลงเนี่ย ฮัลโหลติดลิขสิทธิ์เปล่าระเบิดกูเป็นแมวเนี่ยยาเนี่ย
Reloading.
ไม่ติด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 
เป้ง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 
เว้ยเยอะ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 
Let's go baby
Weapons over here.
Go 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 come on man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  come on come on มาดิ เฮ้ย ยิงกู ตายตาย ดึงไหลเฮ้ย ดึงไหล ดึงไหลหนีไปไหน ไม่มีปืนอ่ะ ไม่แต่เธอ เฮ้ย
Weapons here.
Let's go come on bro let's go let's go ไปไหน ไปไหน
Knock it off. Knock it off.
ไปไหน ด่านนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ เอาจริงอะเอาจริงเหรอ เอาจริงป่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยผีผี
ใครมันปาไฟ โอ้ย เออ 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 Boomer
มือ
เป้ง เป้ง เป้ง
Bunch of guns over here.
Reloading
ใครไม่มียาเก็บยาตรงนี้หน่อย
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
เก็บยาตรงนี้หน่อย
เออ
go
ไหนไหนยาอยู่ตรงไหน
โอ้แทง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 
go
ยาอยู่ตรงไหน
โอ้ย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 
Cover me, gonna heal.
ยาอยู่ตรงไหนอะ
ไอยุดอยู่ที่ยุด
เก็บไปแล้วอ่ะ
โอ้สไนไม้
Ammo here.
สไนไม้หวานเจี๊ยบนะครับสไนไม้หวานเจี๊ยบ เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
<laughs> เสียงใครโอ้อากอะ
เตรียมตัวปะทะเตรียมตัวปะทะ
เฮ้ย
เตรียมตัวปะทะ
เปิดเลยเปิดเลย
หาที่อยู่ ละ
Get ready.
เสียงอะไร อะ
When this door opens, light the mother up.
เสียงบอสเหรอ
ไปแล้ว
เป้ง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 
นั่นไง
ลูกหมดลูกหมด โอ้ยโดนตบทำไมบอสไม่ไปตรงนั้นน่ะ โอ้ยจะตาย เกือบไม่รอดขอปั๊มยาก่อนเด้อ
ผีมันตีกันเองผีมันตีกันเอง
ทำไรน้องทำไรทำไร อุ้ยบอสอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหสวยเดียวสวยเดียวสวยน้อง
ผมแทงผมแทง
อยู่ให้ห่าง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 มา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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไรเพื่อนผม มองไรน้องอวกาศ
เฮ้ยมาอีกตัวหนึ่ง
ทำไร
เดี๋ยวเรา
ทำไรทำไร ข้างบน
Reloading! Reloading!
เป้งเป้ง
Reloading.
อะไรอ่ะ
ปืน ปืน
Weapons over here!
Man, I thought it was bad fighting this thing outside.
ลูกซอง กลเหรอ ไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่ละลูกซองกลใช้ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไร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 
โอ้น้ำเขียวน้ำเขียวน้ำเขียว น้ำเขียว
มีอีกปะมีอีกปะมีอีกปะ กระปุกตกกระปุกตก
Grenades here!
ทำไร ทำไร วู้ฮู้ไปไหนน้อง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 วู้ฮู้ว้าวกรีดไรกรีดไรเฮ้ย ข้างบนข้างบนระวังโดนเกาะ เรื่อย หวานเจี๊ยบดิหวานเจี๊ยบดิ
กูตายกูตายเรียบร้อย
<laughs>
เรียบร้อยกูตาย
I'm down!
อ้าว อ้าวยุทธ
Grenade! How bad are you?
ยุทธโดนอะไรอ่ะ
กิ้งเลย ดิวฮิวให้หน่อยได้ปะ
คือให้ใครอ่ะ
ฮิวให้พี่อะ
มีพี่มีอะดรีนาลีนอยู่อ่ะพี่ใช้ก่อนก็ได้
อันนี้มันไม่เพิ่มเลือดอะเด็
ไปแล้ว กูไปแล้ว
มันวิ่งได้มีอะดรีนาลีนอ่ะ
แต่มันไม่เพิ่มเลือดอะดิ
กูไปแล้วไปแล้วจุ้ย
แล้วใครปาไฟวะ
ขออนุญาตลุยเดี่ยวนะ
ใช่ก็
ขออนุญาตโชว์ขออนุญาตโชว์ขออนุญาตโชว์
เนี่ยมันเพิ่มนิดเดียวเอง
ขออนุญาตโชว์
มาพี่มาผมพี่ให้มา เฮ้ยเคลียร์ผีเคลียร์ผีกันพี่ผีข้างบนข้างบน
ต้องอยู่นี่
โอ้ใครปาไฟอีกแล้ววะ มาพี่ไหนพี่ไหนพี่ไหน
ข้างหลัง
Let me patch you up.
ชิวอ่ะคือเก่งอ่ะคือชิวอ่ะ
I owe you one.
เฮ้ยนี่ไงลูกซอง
ลูกซองยังโกะ
เป้ง เป้ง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 ตรงนี้ผีเวฟนะ มาแล้วดิ มาแล้วดิมาแล้วดิ มาดิมาดิ ล่อผีครับนัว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 มั่วซั่วซัวหน่องมองแด
โอ้ยโดน เออสวย
ขออนุญาตเฮ้ยเฮ้ยโดนเกาะอยู่ล่างอยู่ล่าง โอ้
<laughs> ผมเปิดไว้จัด
We got.
ปั๊มยาเลย
I'm healing. There's a safe spot just.
มีภาพไหนเนี่ย เข้าห้องเหรอ
เฮ้ยมีเลือดไฟฟ้าด้วยนะ
Watch my Let's get inside.
Let's go ยาอยู่ไหนหมดอะ
เฮ้ยซามูไรใครเล่นซามูไรบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
A few moments later.
ต่อสู้ประชิดตัว
อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ย
So this is really it?
แมวเห รอ
We're gonna run away to some island?
เฮ้ย กูมีแมว อ่ะเดี๋ยว
So long, world. Good luck with all the zombies.
เดี๋ยว
Damn it, Zoe. We trusted
เดี๋ยวดู
คุณแมวแมว
CEDA. We
ดู
ส่ง
trusted the
รีดูรี
หัวใจ
military. And they left us to die.
รีแบ็กรีแบ็ก
You think they'll ever let us back in?
ทำไร ทำไร
We're on our own, kid.
ตายปะตายปะจะตายปะ
Acting like it.
มันต้องซ้ำอ่ะกฎข้อที่สองมันต้องซ้ำอันไหนไปไม่ได้ยุทธ
โอ้
ใครแม่งพาไฟมาวะ
ไอยุทธ
ไฟละ
เอาให้ครับเอาให้ครับ โดนเผาทั้งเป็น
เฮ้ยหลังมาเต็มเลยหลังมาเต็มเลยเร็วเร็ว
เต็มเลย
ไม่อยู่ละ ทำไรอุ้ย อู้
กูยืนมองอะ
หลังเยอะจัด
โอ้ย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 
ไปถือแมวไปอีกละ
อุ้ยทำไมมันไอ้นี่จังอ่ะ เฮ้ยอยู่ในน้ำไม่ตบผมเหรอ เป็นไปได้ไง
ตบแล้วมันวิ่งลงน้ำละ
เฮ้ย
โอ้ยมันจะกินแมวกู
โอ้ยเยอะเยอะ เยอะแล้วเยอะแล้วไงเยอะแล้วไง
ใครอยู่หลังใครอยู่หลังอ่ะ
เยอะแล้วไง โอ้ย
โอ้โหแล้วใครก็ป้าระเบิดไฟปิดทาง
Grenades here.
เฮ้ย ขออนุญาตปิดประตูนะ
Fire in the hole!
ขออนุญาตปิดประตูนะ
เอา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 
มาช่วยแล้ว
ตายตาย ดึงก่อนครับดึงก่อนนะ
โอ้โหบาน
ดึงเลยดึงเลยดึงเลยผมไม่นี่อยู่
ปีนไปไหนปีนไปไหนปีนไปไหน
แล้วโคขึ้นไปข้างหน้าเขียววะ
เฮ้ย ตกใจพี่ยิงผมเลยเนี่ย
ไม่ได้ยิง
โอ้โหมันขึ้นเต็มหน้าเลยพี่ยิงผมเลย
ที่เกาแมวอยู่เมื่อกี้
นี่ปืนคกอ่ะ โหไม่มีปืนคก
Weapons here!
เป็นสไนแล้วกัน
พี่ขอยาเลยดิพี่ เดินกระเพกกระเพกนะ
ที่อยู่พิมพ์ออกมาแล้วดิ
ไม่มีปืนคก
เนี่ยตรงนี้มียาเดียวตรงพี่อะ
ผมเดินกระเพกกระเพก
มีผีร้องไห้ด้วย ใช่
ดีทำไรวะ เร็วๆหน่อยน้อง
ผมกำลังจะไปเอายาเนี่ย
Off your flashlight.
อยากรอดก็ต้องเร็วๆเว้ย
Bunch of guns over here!
อ้าวเนี่ยยาแบบพี่
ผีร้องไห้
นี่ไง เนี่ย เอาใครเอาไปแล้วอะ
เขาเก็บไปแล้วอ่ะ
ไม่รู้พี่มีอยู่แล้ว
ใส่น้ำ ใส่น้ำ
ตัวข้างหน้ามึงเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเก็บ
ใส่น้ำใส่น้ำใส่น้ำ
เนี่ยคนเนี้ย
เก็บยาไปเหรอ
ใส่น้ำโอ้โหสองหัว โอ้โหแม่นจัดเก็บยาอะไรวะเดี๋ยว ไม่ได้เก็บอะไรเลย ไปกันต่อเฮ้ยโดนเกาะ เฮ้ยโดนเกาะเฮ้ยจะตาย โอ้โหกระแตก
Behind you!
Cover my ass.
เอาผีร้องไห้มายังไง
Reloading.
ก็บอกอยู่ว่ามีผี ร้องไห้
Come on, I got to get you out. This isn't it for you yet, man. Come on, up and at 'em. We gotta keep moving.
ไปเราต้องไปต่อ
ดิ้งดิ้งดิ้งมังดิ้งมังดิ้ง ดิวเดินช้าจัดอะดิวถ่วงจัดอะ
โอ้โห
ต้องพาแมวไปขึ้นเรือ
อ๋อคาตานะคาตานะ
Careful. I hear a boomer.
ไปดูได้ยายัง
ยังเลยพี่
โหยุดโล
อืมใครทิ้งแมวกู เดี๋ยว
ตรงนี้
เดินยังเต่า
แล้วก็
ไปดิวเดินมาหาพี่ก็ได้เอาอะดรีนาลีนไป
ทิ้งตรงนี้ นี่
อ่ามาแล้ว กูโดนไอ้ดิว
โอ้ยซอมบี้ซอมบี้
Weapons over here!
เรียบร้อยยากูคงไม่ได้ให้มึงแล้วล่ะ
ไม่อยากใช้สกาเท่าไหร่
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยแมวกูร้องใหญ่เลย
อะไรอะ อะไรเต็มไปหมดเลย
อุ้ย
ไปก่อนนะ
เออ
ขอยันไม่อยู่
Reloading!
หนีไปไหนน้อง
Reloading! Reloading! Damn it!
<laughs>
เอ้า
ใครเหยียบรถอ่ะ
มาแล้วไปละ คือข้างบนละ
This looks dangerous.
มาละ
Watch your ass! I'm healing!
ดิวไม่มากับพี่วะ
อายุธนอนอยู่ข้างล่าง โชคดีนะน้อง เดี๋ยวพี่ลงไป
โอเคน้องพี่ไปต่อนะ
Come on!
ยิงด้วยยุทธ
Get up!
คุ้มกันอยู่พี่คุ้มกันอยู่
เท่จัดอ่ะคุ้มกันได้เท่จัดอ่ะ พันยาให้มาพันยาให้มา
Find some first aid.
กันให้หยุดไปเลยพี่
Quit fidgeting and let me heal you.
เอ๊ะเฮ้บ เฮ้บ เดียวอยู่ไหนอ่ะ โอ้ตรงนี้ขึ้นช้า
Check this out.
เข้าไปเข้าไปไอยุทธไอดิวอยู่ไหนอะ
Reloading!
Smoker!
อ้าวดิวไปไหนอะดิว
อยู่นี่พี่อยู่นี่ อยู่ท้ายเรืออยู่ท้ายเรือ
Weapons over here!
เดี๋ยวไปหาของก่อนนะ ทำไร
แมวกูโคตรน่ารักบอกเลย
อุ้ยผีร้องไห้ไปไงเนี่ย พี่ไปทางไหนเนี่ยพี่
ยิงก่อนต้องยิงก่อน เนี่ยโดดขึ้นกล่องเห็นปะ
เนี่ยนะ
กล่องของโนนนะ
อ๋อกล่องนี้ได้ปะ
สามชั้น
มาเคลียร์มาเคลียร์ ฉันมาเคลียร์ฉันมาเคลียร์ให้หมด
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
Molotov!
ไม่ยิงร้องไห้
นึกว่าผมเจอตัวขี่คอ
ยิงผีร้องไห้ให้ <laughs> ให้วิ่งไปดู
Fire in the hole!
ไม่มีใครอยู่กับผมเลย
แจ๋วดิ
Grabbing a pipe.
ฮัลโหลพี่มากันยังอ่ะ
หวานเจี๊ยบดิยุทธอย่างเงี้ย อย่างงี้คือวินร้อยนะ ไปน้องตัดเครื่อง
อุ้ยอีกรอดแล้วเหรอ
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
Sounds like a witch.
ไม่ยิงผมไปแล้วนะ
Your flashlight. I'll see it.
เรื่องไฟฟ้า
Works for me.
ทำไมหรอมาดิมาดิมา มาดิมา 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 อะไรวะยุทธ
มึงยักษ์เต่า
มาดิมา มาอุ้ยโดนเกาะโดนเกาะ ใจไม่อยู่ในประตู
ไปแล้วไปแล้ววิ่งก่อนแล้ว
ดูปืนผมดะ
Everyone inside!
ปั๊มยาก่อน
Would you please cover?
Nice job.
Ah.
A few moments later.
We have to be getting close. Once we're on the boat.
เอาได้ปืนไฟใหม่ดิอย่างเงี้ย
มาคนละทาง
Why don't we just live on the boat? Unless you're gonna stop eating, we're gonna need a damn big boat.
ไม่เป็นไร ครับ อยากได้เมมเดี๋ยวเมมให้มา
Well, there was that. Will you knock it off?
นี่อะดรีนาลีนใครเก็บไปดิเก็บไปดิ
เดี๋ยวเมมให้ครับไปเอานั่นด้วย ไปช่วยกันปั่นไฟด้วยเด้อ
แล้วไปปั่นไฟทีไปต้องไปด้วยกันนะพี่เชื่อผม
กูวิ่งมาปั่นไฟแล้วเนี่ย
ยุบไปยุบไปกูด้วยยุบไปสองคน เรายิงกันได้สองคน
ปั่นให้แล้วเครื่อง ตรงนี้มียาเพียบเลยนะ ได้ของดีว่ะเดียว
Boomer เหรอ
เฮ้ย ตัวเฮียอะไรมันพ่นใส่กูเนี่ย
Boomer แล้วไงต่อเฮ้ยแทงอยู่ผม
Somebody better check this out.
โอ้ยโดนแทงตบพี่
พี่เอา
โอ้ยเกือบตาย
ไอ้นี่ไปวางไว้ตรงนี้ก่อน
โอ้ยหล่นโอ้หล่นเลย โดนอะไรน้องช่วยอยู่เดี๋ยวปั๊มให้ ปั๊มให้เรื่อย ดึงแล้วดึงแล้วดึงยุดอยู่ดึงยุดอยู่
รอผมรออยู่ผมรออยู่ผมรออยู่
ดิววิ่งมาดิววิ่งมาพี่ยิงอยู่
พี่ปั่นไฟปั่นยังอ่ะ
ข้างหลังเพียบเลย
ปั่นแล้วปั่นอยู่ปั่นอยู่เฮ้ยคุ้มกันหน่อย
โอ้ยโอ้ยใครยิงกู
โอ้ยหลังมา
พี่โอมละคอง
อุ้ยโดนยิง
ไปยุด มาดิ
อุ้ยกูล้ม
มาดิหยุดปะ
แม่งไม่ตายสักทีวะ
ตายแล้วตายแล้วดึงหน่อยดึงหน่อย
มียาเหรอนะพี่
หมู่เทียน
มีมี
นี่ตรงนี้มียานี่บานเลยเนี่ย
ผมไม่มาอีกตัวแล้วเนี่ย
ตรงนี้มียาใครไม่มียามาเก็บตรงนี้
ครบหน่อยครบหน่อย ฮิวอยู่
มันมาแล้วมาแล้วพี่มันมาแล้ว
ครบครบก็ฮิวอยู่
นี่ไง
ยิงยิงดิช่วยยิง
อุ้ย
ตายตายตาย
นี่ไง โอ้ยุดโลจัดยุดยาอ่ะ
ต้องเปิดไปโอ้ยโอ้โห
มีเหรอ
ต้องไปเปิดสะพานวะพี่
สะพานมันเปิดเองต้องรอยิงหมดก่อน ใครปากันเนี่ยนะ อุ้ยโหมาข้างหลังเฮ้ยดูหน่อยดิ
มาดิ เฮ้ยโดนดึงข้างหลัง
อุ้ยโดนดึงเหมือนกันข้างบนโดนข้างบนหัวข้างบนหัวกู
นี่ไงยิงแล้วพี่ แทงมา
ระวังโดนยิงโดนถังน้ำมันนะพี่นั่นไว้พี่วางไว้ ยิงให้ไหนอยู่
มีอีกปะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเข้าไม่ได้
ใครโดนเกาะใครโดนเกาะ
ทุกคนเอาถังน้ำมันไปไกลๆดีกว่า
ไอ้เอาไว้นี่ดิเดี๋ยวมันมาตรงนี้จะเอาไปไว้ไกลทำไมอ่ะ
มันมาตรงนี้ไม่ใช่พี่เนี่ย
ไม่ก็เดี๋ยวไอ้นี่เปิดเราต้องขึ้นไปข้างบนไงจำไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเจ็บแทงวิ่งตามไป เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่
อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนมา
นี่ไงปลาอยู่อะ
เป้งโดนไปเม็ดหนึ่ง
ต้องหลบหลังเสา
เป้งโดนไปอีกเม็ดหนึ่ง เป้งโดนไปอีกเม็ดหนึ่งแล้ววิ่ง
มันติดบ้านติดบ้านตายตายแล้ว
โอเคขออนุญาตประจำปืนกลก่อนนะ
ไปแล้ว ไปแล้วขึ้นก่อนเลย
ขึ้นแล้ว
เดี๋ยวเร็วรีบมารีบมา
Let's hit the button already.
ขึ้นไม่ดี ข้างบนมีกระสุนให้เก็บป่ะเฮ้ยมี
เฮ้ยคุ้มกันหลังค่อยด้วย ไประเบิดไฟ
The generator's on! Molotov!
นี่มีระเบิดแตกๆอะ เดี๋ยวรอไฟหมดก่อนค่อยปา ไฟหมดแล้วบอก
โอ้ยปลาผมเกือบน็อกอะ
เดี๋ยวพี่ดูทางขึ้นให้ ดูข้างบนให้ด้วยนะ
มาแล้วมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว
ยิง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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ ตายตายหนึ่งตายหนึ่งขึ้นมาอีกหนึ่งขึ้นมาอีกหนึ่ง
ตัวสองตัวสอง
ปลาระเบิดไปละ
โอ้ยโอ้ย
ต้องลงไปปั่นไฟเหรอ
มันขึ้นมามันขึ้นมามันขึ้นมา
ต้องลงไปปั่นไฟปะเนี่ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
ใช่พี่น่าจะใช่
หมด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  โอ้เต็มรูเลย
โดดไปไหนน้อง
ต้องลงไปเหรอ
ไม่คอมโบหนึ่ง
เฮ้ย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 กระโดด
อะไรเนี่ยเฮ้ยเอ้า เฮ้ย อะไรของเองวะ
ผมลงตามพี่โอมไปดีกว่า
ไอ้ยปืนกลปืนกลปืนกลยิงหน่อยเลย ตัวไอ้ตัวข้างล่าง
นี่ไง
โดดเกาะแล้วมันโดดเกาะแล้ว
เฮ้ยพี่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 
Follow me.
มันขึ้นมาเหรอ
เออมันขึ้นไปข้างบน
เดี๋ยวช่วยยิงเดี๋ยวช่วยยิง
พี่
เดี๋ยวช่วยยิงไปพี่
พี่จะลงไปปั่นไฟ ที่กระสุน
เดี๋ยวจุกไว้จุกไว้
นี่ไง
Ammo here.
โอ้ยด่ากู
จะช่วยยิงพี่ปั่นเลยปั่นเลย
แล้วก็เนี่ยมันมาอยู่
นี่ไง โปกเรื่อยๆอ่ะ อ้าว
My friends are safe.
โอ้ย
There's nothing you bastards can do to me now.
อ้าวแล้วพี่โอมตายเหรอ อ๋อ
โอ้ย